ครับสวัสดี เพื่อนๆผู้ติดตาม และช่างมือใหม่ หัดประกอบแล้วก็ช่าง เก่าช่างเก่ง ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะ มี จุดเล็กๆน้อยๆนะครับของบอร์ด C4 1 ไดโอด แบบกึ่งสำเร็จตัวนี้นะครับท่านที่ซื้อไปนะครับ ก็จะงงนะครับจุด2จุดตรงนี้นะครับ มันคืออะไร นะครับ ให้สังเกตนะครับว่านี่นะครับ พัดลมก็คือแฟน นะครับ มีอยู่2ชุดนะครับ บางคน เอาพัดลมมาต่อนะครับ สายสีแดง ต่อจุดนี้นะครับจุด12โวลต์ส่วนกราวนะครับสีดำ นะครับ ก็จะเกิดปัญหาว่าทำไมพัดลมไม่หมุนครับ พัดลมไม่หมุนเลย น้องพัดลมไม่หมุนเลย ส่งของไม่ดีมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ครับก็คือ ถ้าดูตามลายปริ้นนะครับ มันจะเป็นชุดของมันต่างหากนะครับจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องของชุด ไฟหลัก ครับ นี่นะครับทั้งสองชุดเลย นะครับ สิ่งที่พัดลมไม่หมุนก็คือ เราไม่ได้เอา ไฟ AC 12 โวลต์มาผ่านจุดไหนนะครับก็คือผ่านจุดนี้ นะครับ จุดนี้ก็คือจุด Input นะครับ ไฟ 12 โวลต์ AC นะครับ ไฟย่อยนะครับที่มาจากหม้อแปลงนะครับเอามาผ่านจุดนี้นะครับ ชุดหนึ่ง นะครับ ส่วนจุดต่อออกพัดลมนะครับ ต่อจุดนี้นะครับที่มันจะเขียน นี่นะครับ เป็นชื่อพัดลมโดยตรงเลย เป็นภาษาอังกฤษก็คือแฟนนะครับกับกราว นะครับจุดนี้สายสีแดงส่วนกราวสายสีดำ นะครับ บางคนก็ ไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ พี่ผมเอามาต่อฝั่งนี้แล้วมันไม่หมุนนะครับ เปลี่ยนจากมาต่อจุดนี้ นะครับแล้วก็มาต่อจุดนี้ก็บอกว่ามันยังไม่หมุนนะครับผลปรากฏว่าไม่ได้จ่ายไฟเลี้ยง AC ฝั่งนี้ นะครับ ทั้งสองชุดนะครับทำเหมือนกัน นะครับถ้าหม้อแปลง ลูกไหนนะครับที่ มี ไฟย่อยเยอะๆก็ ใช้ชุดอิสระได้เลยนะครับ หรือถ้ามีชุดเดียว นะครับ ก็คือ ลิงก์นะครับ ลิงก์จุดนี้นะครับ จุด AC เฉพาะจุด AC นะครับ ลิงก์ข้างบนหรือลิงก์ ด้านล่างก็ได้นะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ต่อชุดละ 2 ตัวนะครับ พัดลม ฝั่งนี้ต่อ 2 ตัว ฝั่งนี้ต่อ 2 ตัว นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนต่อสายสัญญาณนั่นเลยครับ นะครับ Input ส่วนฝั่งนี้ Output นะครับ In ขาเข้าไฟ AC นะครับ ส่วน Output ก็คือต่ออุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้งาน นะครับ ก็คือพัดลม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงประมาณนี้นะครับ